นี่น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ลูกผักชีนะคะ ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวและน้ำปลาค่ะ อันนี้จะเป็น น้ำซอสที่เราจะไว้หมัก วันนี้เราจะทำ หมูสวรรค์ โอเค ไปทำกันเลย การแสดงประมาณเท่านี้นะ กะเอา ประมาณครึ่งถุง ครึ่งของห้าร้อยก็สองร้อยห้าสิบกรัมนะ น้ำตาล นี่ ตาลปี๊บก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมเท่ากัน ใส่ไปเลย เกลือนิดนึง ซีอิ๊วขาวก็ประมาณสี่ช้อนโต๊ะก่อน ซอสฝาเขียวก็ประมาณสี่ หอยนางรมประมาณช้อนหนึ่งพอ อืม อย่างกะเอานะ กะว่าอร่อย แล้วก็จะถ่ายไปมือนึงทำไปมือนึงก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ แต่ว่า อร่อยแน่นอนแหละ ใส่น้ำเปล่านิดนึง พอละ ก็เอาน้ำซอสมาเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้มันละลายเลย เคี่ยวไปเรื่อยๆ นี่นะคะ เคี่ยวให้มันละลายแบบนี้ แล้วก็ชิมรสตามที่เราชอบ ใส่น้ำปลาไปสักสองช้อนนะคะ ใส่ขั้นสุดท้ายนะคะน้ำปลา แล้วคนอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็เคี่ยวส่วนผสมให้มันเข้ากันนะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตั้งให้มันเย็นแล้วค่อยเอาไปหมักหมูกันค่ะ คือสามเกลือนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีตำให้ละเอียดเลยจ้ะ ตำให้ละเอียดไปเลยจ้า อันนี้นะคะ เป็นหมูติดมันที่เราหั่นเอาไว้นะ แบบนี้ไม่ต้องหั่นหนาหั่นบางมาก เอาพอดีพอดี นี่นะคะ ประมาณสักเอิ่มสองโลนะ โอเค สามเกลือที่เราโขลกเอาไว้ลงไปคลุกเลยค่ะ ใส่ถุงมือนะคะ หรือใครล้างมือสะอาดไม่ต้องใส่ก็ได้ คลุกให้ทั่วเลย เอาลงไปโขลกหยาบๆนะคะ ตามชอบ โขลกหยาบๆจ้า ได้มีกลิ่นหอมนะคะ ที่จริงจะเอาไปคั่วด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องทอดอยู่ดี ไม่ต้องคั่ว ใส่ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เอาน้ำซอสที่เรา เคี่ยวกี้นี้นะคะ เอาลงไป นี่ใส่แล้วเดี๋ยวเราก็คลุกให้เข้ากัน นี่ค่ะ รอให้มันเย็นก่อนนะคะ น้ำซอสแล้วเราก็เอามาคลุกไว้อย่างนี้เลยค่ะทุกคน นี่เราทำเยอะมากเลยนะคะ หมูประมาณสองโลเกือบสามโลค่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็เอาไปแช่ในตู้เย็นหนึ่งคืน แล้วไปตากแดดสักสองแดดแล้วเราก็มาทอดกันค่ะ หลังจากที่เราเอาออกมาจากตู้เย็นแช่ไว้หนึ่งคืนแล้ว เราก็มาขยำขยำให้มันคลายตัวนะคะ แล้วก็เอามาตากใส่ตะแกรงอะไรแบบนี้ไว้นะคะ แต่วันนี้ไม่ค่อยจะมีแดดนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราจะดะเราจะตากไว้ฝั่งหนึ่งก็สักชั่วโมงหนึ่งแล้วอีกค่อยมากลับ ตากฝั่งละชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องให้มันแห้งมาก เดี๋ยวเวลาทอดมันจะได้นุ่ม นี่เอาใส่ตะแกรงรอแดดมานะคะ โอเค